ต่อไปเรามาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นกำลังก่อสร้างโรงไฟฟ้าโรงงานของคนร้าย60%อันนี้เป็นโรงงานไฟฟ้านะน้องเฮ้ยมีรถแบบว่าเสาสัญญาณหรือเปล่า ตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าโรงจอดเครื่องบินหรือว่าโรงจอดรถดับเพลิงอะไรอย่างงี้นะพี่คิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นตู้เหมือนเป็นตู้นอนโรงนอนเนาะตรงนี้จะเป็นอุ้ยมีเครนด้วยน้องเวียที่เฟี้ยวพี่คิดว่าพี่เหมือนจะมีไอเดียในการสร้างรถเครนแบบว่าตอนเราสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยท่าเรือขนส่งสินค้าจะมีแบบนี้พี่อาจจะเอาไปแบบอาจจะมีไอเดียสร้างอะไรแบบนี้นะน้องไอเดียดีปลดล็อกไอเดียปลดล็อกไอเดียอุ้ยน้อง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 มันมีอันนี้ด้วยมันมีที่คุมด้วยน้องเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยน้องน้องเฮ้ยเฟี้ยวดูดิเคลื่อนที่อ่ะคันโยกอ่ะน้องคันโยกเฮ้ยอันนี้เฟี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์หุยตรงนี้เป็นปล่องปรมาณูนิวเคลียร์กันนะน้องอันเริ่มเทิมแล้วความยินดีต้อนรับ ห้องเตามีขุดก่อนเข้าอันตรายถึงชีวิตมีรังสีอันตราย อันนี้มันเหมือนแบบวัดค่าพลังงานนิวเคลียร์อย่างงี้ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะพี่ว่าน่าจะใช่ใช่แหละประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับใครจะมาช่วยกันสร้างโรงงานนิวเคลียร์ก็ได้นะทีมงานเขาก็สร้างกันอยู่ใน Discord นะสำหรับใครแบบจะเข้าไปเล่นเล่นด้วยกันเนี่ยเห็นว่าจะมีห้องทีมงานอยู่ด้านล่างนะสำหรับใครจะเข้าไปเล่นด้วยกันนะ